เอาละครับเดี๋ยวพาไปดู จุดที่ สะพานขาดนะครับ ถนน นาดูนบลบือ ด้านหลังเราก็จะเป็นบ้านเหล่ายาว ข้างหน้าเราก็จะเป็นบ้านกำพีแต่ว่าไม่สามารถไปถึงได้เพราะว่าถนนขาดเดี๋ยวไปดูครับ เหตุการณ์ อ่างเก็บน้ำ ห้วยเชียงคำแตก ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม เนี่ยครับเริ่มจากจุดนี้เลย ตัวคอนกรีตไปหาราวสะพานครับ มีน้ำกัดเซาะ น้ำไหลมาจากฝั่งนู้นครับแล้วไหลกระโดดลงฝั่งนี้กัดเซาะ เป็นโพรงเข้ามา เนี่ยประมาณแนวนี้เลย เดี๋ยวไปดูไอตัวสะพาน เนี่ยฝั่งที่น้ำไปครับ เละหมดเลย นี่บ้านครับ นี่ทางเข้าบ้าน โอ้โหบ้านเกือบไปครับ รับน้ำเต็มๆเลย คอกวัว ไม่รู้วัวไปกับน้ำหรือเปล่า ดูร่องรอยครับ นี่คอสะพานฝั่งนี้ครับฝั่งของบ้านเหล่ายาว นี่อีกฝั่งครับฝั่งซ้ายนู่นฝั่งขวา นู่นก็จะเป็นฝั่งของบ้านกำพีครับ
ว่าได้จะฟังนั่นแน่นี่ยกของ มีระบบฟังติ
มีรถแบคโฮซันนี่ SY 200C ครับ กำลังขุดดิน
ส่วนตัวหนึ่งบอลนี่ผม
น่า
เอาอำเภอออกมา
จะปิด
ประชุมอยู่
นี่คันห้วยคันคลองครับ ขาดหมดเลยครับ ทางน้ำมา นี่ครับราวสะพานครับ โอ้โหหักเลยครับ ได้เลยครับโยนมา เจ้าหน้าที่เขาจะ โยนสายมาให้ครับ วัดขนาดความกว้างของ ตัวคอสะพานที่ขาดครับ เจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งนู้นโยนขวด เอาตลับเมตร มัดใส่ขวดโยนมา สุดยอดครับ ฝั่งนู้นน่ะแตก ฝั่งนี้หักครับ เนี่ย หักบง บริเวณคอสะพานเลย ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ครับ ต้องว่ายน้ำข้ามอย่างเดียว ขุดดินข้างๆแล้วครับเข้ามาปิดครับ รถแบคโฮ ฝั่งนู้นบ้านกำพีครับตำบลกำพี ตัวเขื่อน ตั้งอยู่ที่ ตำบลโนนราศีครับ ระหว่างบ้าน บ่อหลุบกับ บ้านโคกกลาง จุดที่คันอ่างเก็บน้ำ ห้วยเชียงคำแตกนะ ตอนต้นคลิปก็เห็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โดนกระแสน้ำพัดไปติดอยู่กับ ต้นยูคาลิปตัสข้างทางเจ้าหน้าที่ปลอดภัยทุกนายครับ และนอกจากเจ้าหน้าที่ก็ได้ข่าวว่ามีผู้นำหลายๆท่านนะครับ ที่มาดูแลเนี่ยโดนกระแสน้ำพัดแต่ปลอดภัยทุกคนครับ เป็นกำลังใจครับ ชาวบ้านที่เดือดร้อนก็ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปโดยเร็วครับ นี่คือทางน้ำมา แตกปุ๊บก็ซัดขาดมาทีละสะพานแล้วครับ จุดที่บ้านสองห้องก็ขาดแล้ว จุดนี้ก็ขาด แตกมาปุ๊บก็จะผ่านสะพานบ้านสองห้องก่อน ก่อนจะมาถึง สะพานบ้านกำพี ตอนนี้ก็แตก
ไปดิ หาคนทั้งงานทั้งเปลี่ยนทั้งคนติดอยู่หมู่บ้านเนี่ยคนติด กินกำนั่นร่องนายก ย่างไปอ่ะ ย่างไปอะน้ำพัดลง
เนี่ยยางวิทย์ดีพอดีเลย
ย่างวิ่งสะพานพังลง
ลงพอดียางมาอยู่ทั้งสะพาน
เตี้ย ย่างวิทย์ไป
ความมันรับน้ำก้อนบ้านกับพี่ผู้เอกนั่นดอก
ดันมาครับเกือบจน
ก็มาอยู่ไสอะ
ฝั่งนี้แล้ว เอาดิน โยนลงมายัด ก็น่าจะเป็นการ แก้ปัญหาในเบื้องต้นนะครับให้สัญจร ผ่านไปมาได้ในเบื้องต้นก่อน เกือบจะบรรจบกันแล้วครับ ให้กำลังใจกันต่อไปครับ หาดินมาใส่เพิ่ม สำหรับผมก็ขออนุญาต จากลากันเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งจุด ถนนอีกหนึ่งเส้น ที่ถัดกันไปอีกครับ ได้ข่าวว่าขาดเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้ เจ้าหน้าที่ให้ ทุกคนแล้วครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องชาวบ้านชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อน หน่วยงานที่เร่งแก้ปัญหา ทุกภาคส่วนครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ